ครัวคุณต๋อย
ยกทัพเราอยู่กันที่เซ็นทรัลโคราชนะครับ
ยกทัพ ใช่
ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สองมีนาคมเลยครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังของดีเยอะแยะมากมายมุ่งตรงไปสู่ที่เซ็นทรัลโคราชครับมา
เรายังจำกันได้บรรยากาศนะครับ ในวันเปิดงานของเราที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจริง
โอ้ขอบคุณมาก
ๆ เลยนะครับ และของดีของโคราชก็ได้มาโชว์ที่งานของเราด้วย
ใช่ครับ
และสิ่ง
จังหวัดใกล้เคียงนะอามาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
เออ แหมมีความรู้สึกดีมาก ๆ เลย แล้วเราจัดการครั้งนี้จนถึงวันที่ สอง มีนาคมพ่อแม่พี่น้องก็ลองดูนะครับ
ครับ
เพราะปีหนึ่งไปหนเดียวนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
จะตุนอะไรกันชอบอะไรกันก็บอกมาได้เลย จริงไหมจริงไหม
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามันมีทั้งคาวทั้งหวานนะอ๋อ
มาจากทั่วประเทศเลยครับข้าวหวานและปรุงกันสดๆที่นั่นเลยนะฮะเราจะมีครัวร้อนอยู่ด้านนอกแล้วเข้าไปข้างในทีนี้ท่านก็เลือกแล้วก็วางแผนเลยว่าอ๋อเดี๋ยวจะเก็บอันนี้นะเดี๋ยวจะเก็บอันนี้นะเดี๋ยวจะเก็บอันนี้นะ
ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะของคาวนี่มันก็กินกันเป็นอาทิตย์เป็นวันถูกไหมแต่ของขาวของ
อ่า ของ
ของ
หวาน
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 มันก็สามารถจะเก็บสะสมได้ว่าเฮ้ยฉันต้องสะสมแต้มชีวิตของฉันเพราะปีหนึ่งจะเจอกันทีเดียว
ใช่ใช่
ใช่
ฉันก็ต้องสะสมว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่
ครับ
นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนี้เราก็จะเจอกันที่ชั้นโคราชลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
นั่นคือครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ส่วนตรงนี้เราก็จะมาสอนการทำอาหาร